Delta Force อัปเดตใหม่ Ahsarah ทำไมเกมนี้มันอัปเดตถี่จังวะ แผนที่ใหม่รอบนี้มาเป็นพีระมิดเลยเหรอ เดี๋ยวลองไปอ่านคอมเมนต์ดูว่าเขาคิดยังไงกับอัปเดตตัวนี้ละกัน สถานที่ประวัติศาสตร์ที่คนรุ่นก่อนสร้างมา 20 ปีกว่าจะเสร็จกลายเป็นสมรภูมิสนามรบไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่ามันก็จริงนะเขาสร้างกันมาแทบตาย พวกคุณนี่ก็ไม่เกรงใจบรรพบุรุษเลย มารบอะไรกันแถวนี้วะเนี่ย เอาไอ้ตัวนี้มาปล่อยหน่อย ฟังดูเข้าท่านะเดลต้าเขาน่าจะมีโหมดมัมมี่บ้างนะ ทีมงานลองรับไปพิจารณาหน่อยแล้วกันนะครับ อีกไม่นานแผ่นที่ประเทศไทยมาแน่นอนครับ แผ่นอะไรวะ เกมมันใช้โหลดไม่ใช่เหรอ อ๋อแผนที่ เออ ก็น่าสนใจดีนะแผนที่ประเทศไทย โหลดเกมมาเล่นเกมยิงไม่ใช่เกมวิ่งมาราธอน อันนี้ผมเห็นด้วยนะ เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ลองเจ้า map ใหม่ที่ชื่อว่า Monument ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ผมรู้สึกว่ามันใหญ่มาก ตอนแรกผมนึกว่าไอ้พีระมิดนะมันเป็นแค่ฉากเฉยๆเว้ย ปรากฏว่าเฮียแม่งปีนได้ คือคุณสามารถค่อยๆปีนจนขึ้นไปถึงข้างบนสุดได้เลยอะ เนี่ยดูดิ ทุกคนแม่งกลายเป็นมดไปเลย <laughs> แหมรู้งี้เล่น sniper ดีกว่า อัปเดตโอเปอเรเตอร์ใหม่พ่อหนุ่มแว่น Gizmo คือแม่งโคตรหล่อเลยหล่อแบบเนิร์ดถูกใจสาวๆ แน่ๆ โดย skill ulti พี่แกนี่ก็จะมาแบบแมงมุมปั่นๆหน่อยนะ ใครโดนแล้วนี่ก็จะแบบตะข่ายคุมตัวว้ายอะไรวะเนี่ย แล้วก็มีอาวุธใหม่ด้วยนะ MK4 SMG นะ สายหมอนี่น่าจะถูกใจนะ ส่วนมีดอ่านว่าอะไรวะเนี่ย Adage อันนี้เท่มากฟันแล้วควงด้วยโคตรเท่เลย อันนี้ skin ใหม่ของ AS War นะ มันเฟี้ยวมากเพราะว่าแม่งเป็นเครื่องปริ้นกระดาษด้วย กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมปืนมันถึงปริ้นกระดาษได้นะ แต่ว่าสงสัยเผื่ออาจารย์สั่งงานตอนมึงไปรบมึงจะได้ปริ้นงานส่งได้เลยมั้งอ๋อแล้วมันมีแผนที่ใหม่ Zero Dam นะด่านเขื่อน อันนี้เป็นแผนที่ใหม่ของโหมด Operation โหมด Operation คือโหมดแนว extraction shooter ซึ่งตอนนี้นี่แบบมาแรงสุดๆเลยนะ เรียกว่าใครไม่ได้ยินแนวนี้นี่ไม่ได้แล้วตอนนี้ ซึ่งใครอยากลองนี่ก็มาลองเกมนี้ได้มันฟรีเออ มาลองกันอ่ะเดี๋ยวผมลองหาห้องกับคนแปลกหน้าดูถึงเราจะเจอคนแปลกหน้าเราก็สามารถกดเมาส์กลางเพื่อที่จะสื่อสารได้นะว่าเราจะไปไหนอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวขอรับมีดกับหัวมือสักทีแล้วกันนี่เฮ้ยคอมพิวเตอร์จะว่าไปช่วงนี้แรมมันก็แพงอยู่นะ เอาแรมกลับบ้านไปขายดีกว่าเว้ยน่าจะได้เยอะ ผลการเล่นรอบแรกของผมแน่นอนระดับผมคือชิบหายยกตี้ คือผมประมาทมากเห็นว่าโหมดมันเขียนว่า easy ไอ้เชี่ยแม่งบอทแม่ง easy แต่คนแม่งโคตรตึงเลย กลับมาแบบของหายหมดตัวเฮ้อเอาใหม่รอบ 2 รอบนี้มีพี่สาวเทพๆโยนมีดรัวไม่ต้องใช้กระสุนเลยดีเหมือนกันเดินตามพี่เข้าไป แล้วก็แย่ง loot ของกับพี่เขาด้วยเออโดนแย่งหมดเลยกู มีคีย์บอร์ดด้วยเหรอวะคนเหี้ยอะไรมันพกคีย์บอร์ดในสนามรบวะเนี่ยเฮ้ยเจอคนเจอคนโยนแมงมุมแม่งเลยโอ้ยโอ้ยแสบตาหลังจากปะทะกันสักพักโอ้จะตายจะตายแล้วโอ้ยผมมาพักฟื้นเลือดกับพี่สาวข้างล่าง โดยผมอาสาคุ้มกันให้กับพี่เขาขณะที่เขาฟื้นเลือด ผมได้ทำการวางกับดักอย่างดี พอพี่สาวฟื้นเสร็จผมก็ฟื้นบ้าง พวกเราพยายามระวังบันไดตรงนี้มากอยู่นานจนกระทั่ง กูเพิ่งรู้ว่ามันมีหน้าต่างอยู่ข้างหลังไอ้เย้ยส่วนรอบที่ 3 เหมือนเดิม เชี่ยทำไมมันคุยกันจังวะ ไอโหมด Operation นี่แนะนำไปหาเพื่อนเล่นเถอะ เล่นคนเดียวนี่มันโหดเกินไปว่ะ คุณอยากรู้ไหมว่ามันโหดจริงไหม ไปโหลดมาเล่นซะ Garena Delta Force มีทั้งบนมือถือและบนคอมพิวเตอร์